สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักไม่รู้โรยนะคะจัดโดยคณาจารย์คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะวันนี้เราอยู่กับอาจารย์อิงนะคะอาจารย์อิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้อาจจะยังก้มไม่ค่อยได้นะคะวันนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันปวดไปหมดเลยน้องอิงเพราะว่าเพิ่งทำงานมาแล้วรู้สึกว่ามันโอ้โหตึงแถวคอแล้วก็แถวบ่าไหล่มากๆเลยวันนี้อาจจะแบบเคลื่อนไหวเหมือนหุ่นยนต์นิดนึง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม <chuckles>
ค่ะวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของ
Office Syndrome ค่ะสัมพันธ์กันเลยไหมคะ?
นะ พอดี
<chuckles>
มันช่างมาพอดีเลยค่ะ
จริงๆไม่ใช่แค่อาจารย์หนึ่งคนเดียวนะคะ อิงก็เป็นเช่นเดียวกันนะคะ
อ๋อก็แสดงว่ามันน่าจะเป็นทุกวัยเนาะ
ใช่ค่ะ
อา
จริงๆ Office Syndrome นะคะ ไม่ได้เกิดในเฉพาะคนที่ สาวออฟฟิศ พนักงานออฟฟิศเท่านั้นนะคะ
อืม
จริงๆเกิดได้ทุกช่วงวัยนะคะ สำหรับคนที่นั่งทำงานเป็นเวลานานๆ หรือว่านั่งท่าที่ผิดนะคะนั่งไม่ถูกเนาะ
ค่ะ
หรือยกของหนักๆนะคะหรือว่า
อืม
ชอบสะพายเป้นะคะ
อา
หนักๆเป็นเวลานานๆนะคะเราก็จะมีอาการปวดตึงเกร็งบริเวณตั้งแต่
ค่ะ อืม
คอลงมาบ่าไหล่แล้วรวมไปถึงข้อมือด้วยนะคะ
อื ม ค่ะเพราะฉะนั้นน่ะชื่อของเขาคือ Office Syndrome แต่จริงๆแล้วอะมันไม่ได้จำกัดเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศเท่านั้นคนที่แบบอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่ไม่ถูกต้องนะคะก็จะทำให้เกิดภาวะพวกนี้ได้ซึ่งก็เจอกันบ่อยเนาะเจอบ่อยมาก
ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ เจอกันบ่อยค่ะ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เจอกันบ่อยที่ไม่ใช่แค่เฉพาะ สาวออฟฟิศค่ะ
ๆ เอาพี่นึกออกแล้ว
<chuckles>
เนี่ย text ใช่ไหมบางทีเรา
ใช่ค่ะ การที่เราก้มหน้าเล่นโทรศัพท์นะคะท่อง
เออ อืม
social ใช่ไหมคะอาจารย์ดูทีวีดูซีรีส์ต่างๆนะคะ
เออทั้งหมดเลยนะคะอะแล้ววันนี้พี่ควรจะทำอย่างไรดีคะ
<chuckles> ถ้าอย่างอาจารย์เคยเจอคำแนะนำทั่วๆไปที่เราเคยชินหูกันอยู่แล้วนะคะ
<chuckles>
เขาก็จะบอกว่าให้ลุกขึ้นเปลี่ยนอิริยาบถ
อืม ค่ะ
บ่อยๆนะคะ หรือว่า พักสายตาทุกๆ1 ชั่วโมงเวลาเราทำงานอยู่นะคะ
อืม
หรือว่าปรับระดับเก้าอี้โต๊ะนะคะ
ค่ะ
ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะ
ค่ะ
ไม่นั่งไขว่ห้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
นั่งหลังตรงนะคะ
ค่ะ
ไม่ก้มคอจนเกินไป อันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าวันนี้อะค่ะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าใครที่มีอาการ Office Syndrome นะคะ แต่ว่าทำทุกอย่างนี้แล้ว แต่อาการยังไม่ดีขึ้นนะคะจะขอเสนออีก4ทางออกนะคะก็คืออีก4 เทคนิคในการที่จะช่วยลดอาการ
อืม อืม
Office Syndrome ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้มาฟังมาชมกันเนาะว่า4เทคนิคที่อาจารย์อิงเอามาฝากเราวันนี้จะมีอะไรบ้างค่ะ
โดย <chuckles> ค่ะ ทางออกแรกนะคะ ทางออกแรกก็จะเป็นการออกกำลังกายนะคะเพื่อปรับ
อืม
สรีระหรือว่าท่าทางของเรานะคะ จริงๆแล้ว เราอาจจะคิดว่าการปวดเมื่อยเนี่ยมันมาจากกล้ามเนื้อเราก็จะมุ่งไปที่การไปบีบนวดนะคะเพื่อผ่อนคลายเข้าสปาบีบนวดใช่ไหมคะ
อืมอืม อืม อื ม
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่าเราอาจจะยังรักษาไม่ตรงจุดค่ะถ้าใครได้มีโอกาสนะคะหรือว่าเป็น
ค่ะ
Office Syndrome เรื้อรังมานานๆลองปรึกษากับกายภาพนะคะหรือว่าคุณหมือดูว่าเราใช้กล้ามเนื้อเนี่ยถูกต้องไหมนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถออกกำลังกายได้ด้วยตัวเองนะคะก็วันนี้ก็เลยจะข้อทางออกแรกก็อาจจะเป็นนำเสนอ6ท่าก่อนในการออกกำลังกายนะคะ
อ ม อืม โอ้ดีเลยค่ะดีเลยค่ะ
ค่ะซึ่งอิงได้เอามาจากคณะแพทยศาสตร์นะคะโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
อืม
มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะเสนอไว้
ค่ะ 6 ท่า
6 ท่านะคะโดยเริ่มที่ท่าแรกอาจารย์ทำไปพร้อมๆกันไหมคะ <chuckles>
อา ดีเลยค่ะดีเลยค่ะจะได้หายปวดเลยค่ะ <chuckles>
ค่ะ อันแรกนะคะเราประสานมือไว้ที่บริเวณหลังท้ายทอยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลังตรงค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะไม่เกร็งคอนะคะอาจารย์ค่อยๆกดศีรษะลงนะคะให้คอก้มลงจนถึง
ค่ะ
บริเวณหลังคอเราตึงนะคะนับ1-10ช้าๆนะคะแล้วค่อยๆผ่อนมือออก
ค่ะ อื
ใช่อันนี้คือท่าแรกนะคะ
ม อื มดีค่ะอันนี้เรา
ท่า
ทำสักประมาณเท่าไรคะ
ทำ1-10วิ1 1นับ 1-10 ใช่ไหมคะอาจจะทำสัก1-5รอบแบบเนี้ยได้นะคะ
นับ 1 ถึง 10 โอเคแล้วก็ช้าๆเนาะช้าๆเนาะค่ะ
ช้าๆค่ะ แล้วก็ข้อที่2นะคะอาจจะใช้มือข้างขวานะคะถ้าใครมีเก้าอี้ที่จับได้เนาะมือข้างขวาจับบริเวณขอบเก้าอี้เอาไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเค ค่ะ ค่ะ แล้ว
มือซ้ายอ้อมไปที่ ศีรษะหลังศีรษะด้านขวานะคะกดลงนะคะใช้มือกดลงอุ๊ยดังกรุบเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้ <chuckles> กรุ๊ปนี่ของพี่หรือของน้องหรือของเราประสานเสียงกัน <chuckles>
<laughs> ของน้องด้วย กดลงนะคะแล้วรู้สึกจนตึงบริเวณต้นคอบ่าไหล่นะคะนับ1-10 ช้าๆนะคะ
อ๋อโอเค อื้อฮือซี๊ดค่ะซี๊ดเลยค่ะตอนนี้ค่ะอ๋อ
<chuckles> แล้วค่อยๆผ่อนมือออกนะคะเราทำแบบนี้สลับซ้ายขวา
โอเค อ๋อแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งค่ะโอเค
ใช่ ค่ะจับไว้สลับอีกข้างหนึ่งใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท่าที่3นะคะเราจะเป็นการยกมือขวานะคะไปด้านซ้ายในท่าเหยียดศอกตรงนะคะเอามือ มือซ้ายงอศอกนะคะดันแขนขวานะคะบริเวณเหนือศอกเข้าหาลำตัวให้มากขึ้นนะคะนับ1-10ช้าๆนะคะค่อยๆผ่อนมือออกสลับกันสองข้างซ้ายขวานะคะ ท่าที่4นะคะยกแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะนะคะงอศอกขวานะคะจนข้อศอกจนมือขวาเนี่ยแตะบริเวณไหล่ซ้ายนะคะหลังจากนั้นใช้มือซ้ายดันข้อศอกขวาเข้าหาตัวแล้วค้างไว้นับ1-10ค่ะช้าๆทำสลับกันแบบนี้2ข้างนะคะ และท่าที่5นะคะเหยียดแขนขวาไปด้านหน้านะคะกระดกข้อมือขึ้นค่ะ ใช้มือด้านซ้ายดันบริเวณนิ้วนะคะเพื่อกระดกนิ้วมือนะคะเข้าหาตนเองนะคะจนรู้สึกตึงนะคะนับ1ถึง10ช้าๆสลับกันสองข้างซ้ายขวาและท่าสุดท้ายนะคะเหยียดแขนขวาเหมือนกันค่ะแต่ทีนี้เรากระดกข้อมือลงนะคะแล้วก็ใช้มือซ้ายนะคะดันหลังมือนะคะเข้าหาตัวนะคะเพื่อกระดกข้อมือลงเข้าหาตัวจนรู้สึกว่ามันตึงนะคะนับ1ถึง10ช้าๆสลับกันสองข้างค่ะอันนี้ก็จะเป็น6 ท่า
ค่ะก็ ค่ะ 6ท่าก็ง่ายๆเนาะก็ลองฝึกกันดูนะคะก็สามารถทำได้เอ๊ะอาจารย์เมื่อกี้ตอนแรกอาจารย์บอกว่ามันมีตั้ง4ทางออก
ค่ะ ใช่
อา
ค่ะทางออกที่2นะคะปกติแล้วเราจะถ้าคิดถึง Office Syndrome เราจะคิดถึงกล้ามเนื้ออย่างเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าอยากให้มองภาพที่กว้างขึ้นเนาะสำหรับคนที่เป็น Office Syndrome เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะก็คือทางออกที่2ก็คือเกี่ยวกับเรื่องวิตามินและแร่ธาตุค่ะ
อืม
จริงๆแล้ววิตามินและแร่ธาตุถ้าเรามีภาวะขาดหรือพร่องวิตามินเนี่ยโดยเฉพาะวิตามินดีนะคะวิตามินดีที่มีส่วนสัมพันธ์เกี่ยวกับความแข็งแรงแล้วก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะคะ ที่ได้จากการรับประทานนะคะ เช่น น้ำมันตับปลานะคะ ปลาที่มีไขมันสูงๆปลาทูปลาแซลมอนนะคะ ไข่แดงนมเห็ดธัญพืชตางๆนะคะหรือว่าสาหร่ายบางชนิดเนี่ยเราก็จะได้รับวิตามินดีเพิ่มมากขึ้นอีกทั้งนะคะ
อื่ ม
เราจะเคยได้ยินการรับแสงแดดยามเช้านะคะแล้วก็แสงแดดยามเย็นแดดอ่อนๆนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ร่างกายของเราเนี่ยจะสังเคราะห์นะคะเมื่อได้รับแสงแดดเนาะจะสังเคราะห์ คอเลสเตอรอลค่ะให้กลายเป็นวิตามินดีค่ะอันนี้ก็จะเป็นช่วยเสริมวิตามินนะคะที่ช่วยเกี่ยวกับความแข็งแรงแล้วก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อและอีกแร่ธาตุหนึ่งนะคะก็จะเป็นแมกนีเซียมค่ะ
อืม อืม อืม
แมกนีเซียมเนี่ย มีช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเราค่ะช่วยฟื้นฟูการกล้ามเนื้อให้ดีขึ้นด้วยนะคะเรารับประทานแมกนีเซียมได้จากผักใบเขียวหรือว่าผลไม้นะคะที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆผักใบเขียวเลยก็ผักคะน้านะคะปวยเล้ง
อื ม
ผลไม้ก็เช่นกล้วยน้ำว้านะคะแล้วก็ถั่วต่างๆเป็นต้นที่ได้แมกนีเซียมนะคะและแร่ธาตุอื่นๆก็เช่น
อืม อืม ค่ะ
ธาตุเหล็กนะคะแล้วก็กรดอะมิโนต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องนะคะกับกล้ามเนื้อของเรานะคะถ้าเราขาดพร่องไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ง่ายค่ะ
อืมใช่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปเลยเนาะว่าเราอาจจะมองว่าเออมันเป็นท่าทางของเราแต่จริงๆอะปัจจัยอื่นๆก็อย่างที่อาจารย์บอกก็มีส่วนนะคะเรื่องของวิตามินต่างๆซึ่งเราหาได้ง่ายๆเลยในอาหารเหล่าเนี้ยที่อาจารย์อิงเล่ามาเนี่ยแต่ว่านิดหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็อาจจะต้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูด้วย
ดูด้วยอาหารที่เหมาะสมต่อโรคด้วย <chuckles>
ว่า ใช่ ค่ะโอเคค่ะทางออกที่3เลยค่ะอาจารย์
ค่ะ ทางออกที่3นะคะก็เป็นสมดุลฮอร์โมนค่ะ
อา
ฮอร์โมนของเราเนี่ยเป็นผู้ส่งสารไปในระบบต่างๆของร่างกายให้ทำงานเนี่ยประสานสอดคล้องกันนะคะซึ่งจะสังเกตได้ว่าถ้าคนที่ผู้หญิงที่หมดประจำเดือนจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ง่ายกว่าคนที่ยังไม่หมดประจำเดือนนะคะ
อืม อื
ด้วยฮอร์โมนของผู้หญิงก็คือเอสโตรเจนของผู้ชายก็คือเทสโทสเตอโรนเนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ
จะเกี่ยวข้องกับการลดการอักเสบของกล้ามเนื้อนะคะเป็นสารช่วยลดการอักเสบนะคะแล้วก็ยังส่งผลต่อการดูดซึมแร่ธาตุแมกนีเซียมที่กล่าวไปข้างต้นด้วยนะคะ
อืม อาจารย์แล้วเรื่องของฮอร์โมนที่มันไม่สมดุลมันเป็นไปตามวัยเนี่ยเราควรจะทำยังไงอะคะ
เป็นไปตามวัยใช่ไหมคะอันนี้สามารถปรึกษาแพทย์ได้เราไม่ควรปรับสมดุลไม่ควรซื้อยาปรับฮอร์โมนมาทานเองนะคะแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วฮอร์โมนที่ไม่สมดุลไม่ได้เกิดจากอายุอย่างเดียวนะคะอาจจะเกิดจากไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะความเครียดนะคะต่างความเครียดการดื่มชากาแฟนะคะส่งผลต่อสมดุลการนอนหลับพักผ่อนก็เกี่ยวเช่นเดียวกันนะคะ
อืม อื ม อ๋อ โอเค อันนี้ต้องเน้นเลยเนาะค่ะ ค่ะ อา ค่ะ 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 ค่ะคุณผู้ชมคะไม่ได้เฉพาะเรื่องของคนสูงอายุอย่างเดียวนะคะน้องๆทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะวัยไหนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น
<chuckles> ค่ะ
Office Syndrome ได้เหมือนกันนะคะโอ้โฮตอนแรกคิดแก่อย่างเดียวไหมเนี่ยยังคิดอยู่ในใจนะแก่นี่ไม่ดีเลยแต่ไม่แก่ก็เป็นได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่อยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ
อา ค่ะ
แล้วก็ทางออกสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
Office Syndrome สัมพันธ์กับการนอนเช่นเดียวกันนะคะ
อา
เนื่องจากถ้าสมมุติว่าเรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเนาะนอกจากจะทำให้รู้สึกอ่อนเพลียแล้วอะค่ะจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับ จะได้ยินว่าการนอนระหว่างการนอนจะมีการหลั่ง Growth Factor นะคะที่จะช่วยเรื่องการปวดเมื่อยต่างๆลดการอักเสบนะคะดังนั้นเมื่อเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดเมื่อยตัวได้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ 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 อืม ค่ะอ๋อวันเนี้ย
ค่ะ
Office Syndrome ที่อาจารย์อิงเอามาเล่าให้ฟังวันเนี้ยเราก็อาจจะได้ยินบ่อยๆเนาะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะลืมปัจจัยเหล่านี้ไปเนาะตั้งแต่เรื่องของท่าทางเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
กิจวัตรประจำวันของเรานะคะเรื่องของปัจจัยอื่นๆเนาะ
ใช่ วิตามินฮอร์โมนการนอน <chuckles>
วิตามินขาดวิตามินหรือเปล่าฮอร์โมนและการนอนพวกเนี้ยมันมีผลทั้งหมดเลยนะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็ให้เราลองมาเช็กตัวเองดูนะคะว่าเรามีสิ่งพวกนี้หรือเปล่าแล้วก็ออกกำลังกายนะคะที่อาจารย์อิงแนะนำไปวันนี้6ท่าง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็ลองเอาไปเช็คตัวเองดูแล้วก็ลองเอาไปทำดูนะคะแล้วได้ผลอย่างไรก็กลับมาเล่าให้กันฟังด้วยนะคะวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์อิงมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ